สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับ เมี่ยงปลาทูจ้า น้ำจิ้มหวานแล้วก็น้ำจิ้มเผ็ด เราทำสองแบบนะคะ ไม่พูดล่ำทำเพลงนะคะ แล้วก็มีเส้นหมี่ไวๆลวกจ้า มีไก่จ้า ไม่มีอาหารทะเลจ้าวันนี้ ไปเลยนะคะทุกคน <laughs> ใหญ่เบ้อเร่อเลยเนาะ ขออนุญาตด้วยนะคะที่ทานวันนี้ต้องกินเมี่ยงต้องทานคำใหญ่นิดนึงนะคะ ใส่ไปเลยจ้าปลาทูจ้าปลาทูสดๆค่ะหวานๆอืมปลาทูสดสั่งมาใหม่ๆนี่หวานมากเลยนะคะเพื่อนๆอืม ใส่เนื้อไก่จ้า เนื้อปลาเยอะๆเลย โอ้โห <laughs> คำใหญ่เบ้อเร่อเลย ตาย <coughs> เก็บก่อน แก้คาว อืม ขออนุญาตนะคะ ถ้าใครไม่ทานคำใหญ่จ้า อันนี้เป็นเมี่ยง อืม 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 มาชิมน้ำจิ้มเผ็ดนะคะ อันนี้เผ็ดจริงจ้า น้ำจิ้มเผ็ดยั่วๆ ไป อืม ขาดต้นหอม อืม อร่อยมาก อืม อร่อยมากเพื่อนๆ การันตีเลยค่ะ อร่อยมาก น้ำจิ้มทำเองค่ะ อืม อืม โอ้โห ไม่ได้ใส่เยอะนะคะ อันนี้เอาเป็นผสมนะคะ ไม่ได้ใส่เยอะนะคะ แต่มัน ดูเหมือนเยอะยังไงไม่รู้ <coughs> ขออนุญาตนะคะ อืม อืม สุดยอด อืม น้ำจิ้มสุดยอด อืมปลาทูสดนี่อร่อยมากเลยนะคะ เราเอามาเราเอาสดๆมาเลยแล้วมานึ่งเลยนะคะ ไม่ไม่ไม่ใช่ทำเป็นปลาทู ใหญ่ไปเปล่า เอาผสมกันอร่อยมากเลยค่ะ เพราะว่าอันนี้เราจะทำเป็นน้ำพริกหวาน มันจะไม่ค่อยเผ็ด แต่บ้านไร่ชอบเผ็ด อุ้ยลืมเอาพริกมาแก้ม ลืมเอาพริกสดมา ดูดิค่ะเพื่อนๆ ไป อืม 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 โอ้โห อร่อยมาก อร่อยเวอร์ ปลาก็หวานเวอร์ ขออนุญาตเลียมือนะคะ ปลาหวานฉ่ำเลย ไก่ก็ไม่หวานเพราะว่าไก่มันอยู่ในช่องฟิต ซื้อมากับเขา เขาแค่แช่แข็งมา ถ้าแบบไก่แบบสดๆนะอร่อยมากเลยนะคะ เมี่ยง ไปค่ะ หยิบก่อนนิดนึงลองคอ ไป อืม อืม ผักชี แล้วก็ต้นหอมด้วยแบบสุดยอดเลยเข้ากันเลย แต่บ้านเราวันนี้ไม่มีต้นหอม พรุ่งนี้เขาจะไปตลาดสด มาไทยไม่มีต้นหอมจ้า พรุ่งนี้ก็จะไปหาซื้อต้นหอมกัน ขออนุญาตวางนะคะ ดูแลก้างนิดนึง ทานเมี่ยงต้องดูก้างให้ดีๆนะคะ อืม เลียมือด้วย มานะคะทุกคน ดูดิคะ ว่าจะทำคำเล็ก อืม ไม่เล็กสักทีเลย ดูสิคะ อันนี้เป็นน้ำจิ้มถั่วนะคะ น้ำจิ้มหวาน น้ำจิ้มใส่ถั่ว อืม อืม วางไว้กลาง ทานเมี่ยงต้องดูกล้างให้ดี อืม อ่า สุดยอด เห็นน้องแนวกินแรงไง น้องแนวกินแรงเขาทานวันนี้ก็เลยโอ้ยคิดยากอะ จัดเลยค่ะ มานะคะแนวกินแรงมาทานไอ้ นี่ด้วยกัน พี่ก็เห็นหนูทานนั่นแหละพี่มาทานด้วยกันเนี่ย เห็นเขาทานเมี่ยงปลาทูไงวันเนี้ย ก็เลยแบบเออวันนี้ก็จัดดีกว่า อยากพอดีนะคะ ไปเลยจ้า ไปสาม สองไป อืม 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 ปลาทูตัวใหญ่ๆเลยค่ะ คลิปนี้ก็จบไว้แค่นี้นะคะ อันไหนที่ทานไม่สุภาพก็ขออภัยด้วยนะคะเพื่อนๆ แล้วมาพบพบกันคลิปหน้าจ้า